โอวาสนาบุญนำพาให้มาช่วยดล เมื่อได้เกิดขึ้นมาเป็นคน ช่างสุขล้นจะเอาอะไร หมุนเวียนเปลี่ยนผลคนทุกคนล้วนมีความหมาย เมื่อเกิดมาไม่ว่าหญิงชาย ต้องแก่เจ็บตายด้วยกันทุกคน โลกอนิจจัง ความทุกขังเป็นอนัตตา ทุกชีวิตที่เกิดขึ้นมา ถึงสุดท้ายก็ต้องดับไป จะมีจะจนคนทุกคนเลือกเกิดได้ไหม แม้ว่าคนนั้นเลือกเกิดได้ คงไม่มีใครอยากจะทุกข์ทน เป็นไปตามกรรมที่คนนั้นสร้างทำกันมา รูปขันธ์ทุกเวทนา สัญญานี้ไม่มีเที่ยงแท้ ดับสิ้นสังขารเหลือวิญญาณเมื่อการเปลี่ยนแปลง ความแน่นอนไม่มีนอนแน่ ไม่เที่ยงไม่แท้ไม่มีตัวตน ไม่ได้กล่าวสอนใช่มาวอนเว้าเรื่องโมสา เอาหลักธรรมแห่งองค์สัมมา ช่วยรักษาเยียวยาจิตใจ จะมีจะจนคนทุกคนล้วนมีความหมาย เหยียบย่ำกันแล้วได้อะไร ถึงสุดท้ายก็ตายทุกคน แก่งแย่งชิงดีแต่สุดท้ายจะเหลืออะไร แม้แต่ตัวยังเอาไปไม่ได้ มีบ้างไหมคุณค่าแห่งคน พระอาจารย์แดงสอนชี้ธรรมหนทางหลุดพ้น สร้างความดีเถิดสาธุชน คุณค่าของคนคือคุณความดี พระอาจารย์แดงชี้สอนธรรมหนทางหลุดพ้น สร้างความดีเถิดสาธุชน คุณค่าของคนคือคุณความ ดี ธัมโมหะเวรักขติธัมมจารี ธรรมะ ย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบทเพลงธรรมะเพื่อชีวิตนะครับ อี พี ที่ สามสิบสอง กันแล้วเนาะสำหรับ อี พี นี้นะครับ รายการที่นำเสนอธรรมะ ผ่านบทเพลง ซึ่งดำเนินรายการโดยผมนะครับ แก้วมดคันไฟนะครับ เราเพิ่งจะผ่านพ้นเทศกาลสงกรานต์กันไปนะครับ พูดถึงประเพณีสงกรานต์ในบ้านเรานะครับ ถือว่าเป็นประเพณีนิยมเนาะ ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลมาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาแต่อย่างใด แต่ชาวไทยหรือคนไทยของเราก็สืบสานประเพณีอันดีงามนี้นะครับ มาเนิ่นนานนะครับ ในอีกมุมหนึ่งก็เป็นการส่งเสริม ให้คนเข้าวัด ให้คนได้เข้าไปทำบุญนะครับ นับว่าเป็นประเพณีที่ดี อีกประเพณีหนึ่งของประเทศไทยเรานะครับ ในปัจจุบันนี้ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนาะ ทำให้เกิด มีการจับจ่ายใช้สอยกัน มากขึ้นนะครับ ชาวต่างชาติก็เข้ามาเที่ยวมาชม ที่วัดป้อมรามัญของเรานะครับ ก็สืบสานประเพณีอันดีงามนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวในช่วงของหญิงปอนะครับ เดี๋ยวหญิงปอจะพาไปดูนะครับสำหรับ ประเพณีสงกรานต์ที่วัดป้อมนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะฮะ สำหรับบทเพลงที่จบไปเมื่อกี้นะครับ ชื่อว่าเพลงค่าของคนนะ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ นำเอาคำสั่งสอนของท่านพระอาจารย์แดงที่ท่านได้เทศนาเอาไว้นะครับ และผมก็เอามาเรียบเรียงเป็นบทเพลง ซึ่งเหมาะสำหรับ สาธุชนที่ อาจจะเบื่อการฟังเทศน์แบบปกตินะครับ ลองหันมาฟัง เพลงธรรมะนะเผื่อจะได้อะไรเข้าไปบ้าง ชีวิตของคนเรามันไม่ถึงหนึ่งร้อยปีหรอกนะครับ แค่เลย หลักหกหลักเจ็ดนี่ก็ยักแย่ยักยันกันแล้วเนาะ เริ่มพิจารณาสังขารแล้วนะครับ ในหลายๆคนนะครับ เริ่มเตรียมตัวที่จะไปในภพภูมิต่อไป ว่ากันไปเนาะ เดี๋ยวไปฟังกันอีกสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะครับ เพลงนี้ก็เป็นธรรมะดีๆอีก อีกเพลงหนึ่งนะครับ ที่ท่านพระอาจารย์แดงได้มอบหมายให้ผมเอาไปเขียนไว้นะครับ เพลงนี้มีชื่อว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้พอไปฟังกันเลยครับ เกิดมาเป็นคนไทย จงรักกันรู้รักสามัคคี สร้างคุณงามความดีให้สมกับที่ได้ชื่อว่าคน อย่าเกการาราน สร้างแต่ปัญหาสังคม ทำตัวให้เขาชื่นชมช่วยเหลือสังคมนับว่าเป็นคนดี ใช้ชีวิตให้เป็น เย็นให้พอยึดทางสายกลาง หลงคิดผิดทางชีวิตคงไร้สิ้นศักดิ์ศรี จิตกุศลอาสา เมตตาสร้างบารมี ความสุขนั้นย่อมจะมี ในทุกๆที่สังคมร่มเย็น อยู่กันให้เป็นธรรมใจเย็นให้พอใช้ปัญญานั้นคิดให้เป็น จิตที่ทุกข์เข็นเอาพระธรรมชโลมจิตใจ พระอาจารย์แดงท่านสอนให้ทำดีไว้ ยังไม่สายเกินไปกลับตัวกลับใจพ้นหนทางมืดมน อยู่กันให้เป็นธรรมใจเย็นให้พอใช้ปัญญานั้นคิดให้เป็น จิตที่ทุกข์เข็นเอาพระธรรมชโลมจิตใจ พระอาจารย์แดงท่านสอนให้ทำดีไว้ ยังไม่สายเกินไปกลับตัวกลับใจพ้นหนทางมืดมน เกิดเป็นคนทั้งที อย่าเสียทีที่เกิดเป็น คน มันสร้างกุศล ความดีย่อมดลบันดาล ดีชั่วตัวทำสูงต่ำใจตัวบงการสร้างคุณค่าให้สมกับคำว่าคนคือคำสั่งสอนท่านพระอาจารย์แดง ครับช่วงนี้เราตามหญิงปอไปดูภาพบรรยากาศใน งานสงกรานต์ของวัดป้อมรามัญ ที่ร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยเรานะครับ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่
วันนี้วันสงกรานต์ของวัดป้อมรามัญนะครับ ผมก็มาร่วมด้วย นี่วงดนตรีกำลังตั้งเลยเนี่ย มากันนะครับ มากันให้เยอะๆวันนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ สิบสาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หญิงปอมาอยู่ที่วัดป้อมรามัญ ตำบลสวนพริก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พุทธศาสนิกชนลูกศิษย์ลูกหา พระอาจารย์แดง เจ้าอาวาสวัดป้อมรามัญ เจ้าคณะตำบลท่าวาสุกรีเขตสาม เกจิชื่อดังแห่งเมืองกรุงเก่า ฉายา นิ้วมหามงคล ทั้งจากต่างจังหวัดและในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวนมาก พร้อมใจกันมากราบไหว้ รดน้ำขอพร พระอาจารย์แดง รวมถึงผู้สูงอายุในชุมชนตำบลสวนพริก ตามประเพณีไทยวันสงกรานต์ ทั้งนี้นะคะ พระอาจารย์แดงยังแจกเสื้อลายดอกสีเหลือง นางสงกรานต์ทุ่งสะเทวี ด้านหลังเป็นรูปพระยาครุฑเศรษฐี รวยให้เพลิน และรูปพระอาจารย์แดง ซึ่งทำนายว่าปีนี้น้ำมาก ประชาชนจะเป็นสุขตลอดปี หกสิบแปด ในช่วงเช้า นายสุระแสนคำหรือเขาทรายกาแล็กซี่ เจ้าของฉายาสายทะลวงไส้ ตำนานแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย ผู้เป็นตำนานมวยและครอบครัว คุณแก้วมดคันไฟ ศิลปินรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทาน สาขาบทเพลงเพื่อชีวิตยอดเยี่ยม
เมางดนะจะบอกให้
วงมดคันไฟ ศิษย์พระอาจารย์แดงก็มาร่วมประเพณีไทย สืบสานวัฒนธรรม ปลูกฝังประเพณีอันดีงามไว้ให้กับ
สงกรานต์ปีนี้มาทำบุญด้วยกันเถิดมาเอาสิ่งสุดประเสริฐ
ลูกๆหลานๆได้สืบสานต่อไป เราไปชมบรรยากาศ
ติดตัวท่านไป
ในช่วงเช้า กันนะคะ
ป้อมรามันก็สืบสานประเพณี
ที่วัดป้อมรามันก็สืบสานประเพณี
ป้อมรามันก็สืบสานประเพณี ใครมาเที่ยวกรุงศรีก็เชิญมาแวะได้
มาทำบุญไหว้พระทรงนามพระสร้างกุศลสังฆทานอุทิศให้ผู้ล่วงลับไป
ขอให้ท่านเดินทางกันด้วยโชคดี
เอาขอให้ท่านเดินทางกันโดยโชคดีวันสงกรานต์ปีนี้
ท่านพระอาจารย์แดงก็ประพรมน้ำมนต์ให้ศีลให้พร ลูกศิษย์ลูกหาที่มากราบไหว้ท่าน
ชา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 หน่อยแม่
บุญนำพาหรือวาสนาหรือนี่ โอกาสมีเที่ยว
วัดส่งน้ำพระทำบุญสร้างกุศลเป็นทุนก่อพระเจดีย์สาย เข้าวัดฟังธรรมน้อมนำเอาคำสอนสาดน้ำคลายร้อนสุขทั้งหญิงและชาย สิ่งได้ล่วงเกินลูกหลานขอเข้ามาเอาสิ่งได้ล่วงเกินลูกหลานขอเข้ามากราบยกมือวันทาขอพรผู้ใหญ่
หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะ ไปรดน้ำ รดรดน้ำพระอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ เจ็ดสิบขึ้นไป
แล้วคลาด
ได้เวลาสรงน้ำพระแล้วนะคะ
ชื่นบานสุขใจ
หญิงปอต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ โชคดีมีความสุข
เมาแล้วอย่าขับนะจะถูกจับเป่าเมื่อ
ตลอดปีหกสิบแปดค่ะ
เอาเมาแล้วอย่าขับนะ
เมาแล้วอย่าขับนะ
จะถูกจับ
จะถูกจับเป่าเรื่องยาดองของเมางดนะจะบอกให้
พระอาจารย์แดงท่านนั้นก็เป็นห่วงขอให้คนไทยทั้ง ปวงนั้นจงปลอดภัย
สงกรานต์ปีนี้มาทำบุญด้วยกันเถิดมาเอาสิ่งสุดประเสริฐติดตัวท่านไป
ที่วัดป้อมรามัญก็สืบสานประเพณี
ที่วัดป้อมรามัญก็สืบสานประเพณี
ใครมาเที่ยวกรุงศรีก็เชิญมาแวะได้
มาทำบุญไหว้พระทรงนามพระสร้างกุศลสังฆทานอุทิศให้ผู้ล่วงลับไป
ขอให้ท่านเดินทางกันด้วยโชคดี
เอาขอให้ท่านเดินทางกันด้วยโชคดีวันสงกรานต์ปีนี้ ก็ขอให้มีโชคชัย เอชา เอชา ชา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 หน่อยแม่
บางคนก็มีคู่ หลายคนต่างมาบน จากสาวได้มา จนถึงเวลายาม ผู้คนยังคง วันหยุดมากันมากมาย
ไม่แล้วที่ผมทำเปล่า ลงมาแล้วครับ โอ้โห
ไว
โอ้โหไม่ไหวเลย โอ้โหมาไว รถไวเลย
เบน
ครับ วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของบ้านเรานะครับ ก็ฝาก ชนรุ่นหลังนะครับลูกหลานช่วยสืบสานและรักษาสิ่งดีๆเอาไว้นะครับ เราคนไทยต้องรักษาไว้ซึ่งความเป็นไทยนะครับ ก็ มีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีนะครับในเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็อยากจะให้รักษาเอาสิ่งที่ดีๆเอาไว้นะครับ ไอ้ที่ไปตามวัฒนธรรมของต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวที่ไม่ดีงามนะครับอันนี้ ผมคิดว่า ควรจะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยไว้ ซึ่งมันเป็นเทศกาลที่ สามารถที่จะเชิดหน้าชูตาให้กับชาวต่างชาติได้นะครับอย่าให้เขาเข้ามาเที่ยวเพียงเพราะว่า มองว่าบ้านเรา เข้ามาหาสิ่งที่ไม่ดีในบ้านเรานะครับควรจะให้เขาเข้ามา ดูวัฒนธรรมเข้ามาสืบสาน วัฒนธรรม และเอาสิ่งดีๆของบ้านเราไปไปพูดไปสืบต่อกัน ในบ้านของเขาจะดีกว่าเนาะ ก็อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเช่นเคยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับและจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะจากกันด้วยบทเพลงที่ขับร้องโดย นักมวยแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยนะครับพี่เขาทรายกาแล็กซี่นะครับได้ร้องเพลงเพลงหนึ่งได้ไพเราะมากนะครับ เพลงนั้นมีชื่อว่า มนต์พระอาจารย์แดง หลังจากจบบทเพลงนี้ใน อี พี นี้เราจะขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้กันทุกท่าน รวยกันให้เพลินครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
เหมือนบุญบันดาลอาจารย์แดงเมตตาท่านลงนะให้มานะเมตตามหานิยม ลงนะบาลีได้นะดีมีคนชื่นชมหมดทุกข์ไม่ต้องตรอมตรมคนนิยมชื่นชมมากมายมองมัวมานานผิดจากการไม่ดีต้องทนทุกข์เป็นปีเงินไม่มีค้าขายไม่ได้ เจิมหน้าหน้าทองให้ชะตาชีวิตสดใส อาจารย์ท่านลงนาให้มีกำไรไหลมาเทมา เมตตามนพระอาจารย์แดง อาคมกล้าแข็งให้คนสมปรารถนา วัดป้อมรามันแห่งเมืองอยุธยา คนที่มาหาต่างพากันมีโชคดีเหมือนบุญบันดาลให้มาเจออาจารย์ที่วัดป้อมรามันบุญของฉันได้มาที่นี่ เจิมหน้าหน้าทองรับมงคลเมตตาของดีหลายคนที่มาที่นี่ล้วนโชคดีด้วยมนต์อาจารย์ เหมือนบุญบันดาลอาจารย์แดงเมตตาท่านลงนะให้มานะเมตตามหานิยม ลงนะบาลีได้นะดีมีคนชื่นชมหมดทุกข์ไม่ต้องตรอมตรมคนนิยมชื่นชมมากมายมองมัวมานานกิจการไม่ดีต้องทนทุกข์เป็นปีเงินไม่มีค้าขายไม่ได้ เจิมหน้าหน้าทองให้ชะตาชีวิตสดใส อาจารย์ท่านลงนาให้มีกำไรไหลมาเทมา เมตตามนพระอาจารย์แดง อาคมกล้าแข็งให้คนสมปรารถนา วัดป้อมรามันแห่งเมืองอยุธยา คนที่มาหาต่างพากันมีโชคดีเหมือนบุญบันดาลให้มาเจออาจารย์ที่วัดป้อมรามันบุญของฉันได้มาที่นี่ เจิมหน้าหน้าทองรับมงคลเมตตาของดีหลายคนที่มาที่นี่ล้วนโชคดีด้วยมนต์อาจารย์